ทางมาถึงคนที่เกิดวันศุกร์ครับ พยากรณ์โดยแม่หมอตาลคนสวยครับ
เรื่องงานค่ะ คนวันศุกร์นะคะ ช่วงนี้ระมัดระวังงานมีปัญหา มีอุปสรรคนะคะ
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นงานเก่าหรืองานใหม่ก็ดี ช่วงนี้ต้องละเอียดรอบคอบนิดนึงจ้า
ครับ
ธุรกิจส่วนตัวก็ต้องประคับประคองให้ดีนะคะ
เรื่องเงิน ครับ
เรื่องเงินค่ะ เรื่องเงินนะคะ อยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะคะ ยังไม่น่ากังวลเสียเท่าไหร่ ช่วงนี้ยังหมุนเงินได้อยู่นะคะ
ครับ ต้องวางแผนให้ดีครับ
ค่ะ ต้องวางแผนเรื่องเงินให้ดีหน่อย
ความรักครับแม่หมอ
เรื่องความรักนะคะ คนโสดมีโอกาสพบคนถูกใจ
ครับ
นะคะ ในส่วนของคนที่มีครอบครัวแล้วก็แฮปปี้ดีจ้า
ครับ เรื่องของสุขภาพครับแม่
เรื่องสุขภาพนะคะ สุขภาพดีไม่มีอะไรที่น่ากังวลนะคะ ช่วงนี้นะคะ ก็มีความสุขแฮปปี้ดีสุขภาพดีจ้า
ครับ ใครที่กังวลเรื่องของการเจ็บป่วยครับ สบายใจได้ครับ
ค่ะ
และเรื่องโชคลาภครับแม่หมอ
เรื่องโชคลาภนะคะ โชคลาภเรื่องงานจะโดดเด่นนะคะการเสี่ยงโชคเนี่ยไม่โดดเด่นสักเท่าไหร่จ้า
ครับ
มีโชคเกี่ยวกับเรื่องงาน
ครับ เลขนำโชคและการทำบุญเสริมดวงชะตา
เลขนำโชคนะคะ เลข3ค่ะ
ครับ
เลข6ค่ะ
ฮะ
แล้วก็เลข7
ครับ
ในส่วนของการทำบุญเสริมดวงนะคะ ก็แนะนำนะคะ คนวันศุกร์นะคะ ให้ไปทำบุญสังฆทานที่วัดใกล้บ้าน
ครับ ครับ
ค่ะ
และนี่คือดวงชะตาของท่านที่เกิดวันศุกร์ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้พวกเราและทีมงานด้วยครับ ถึงท่านที่เกิดวันเสาร์นะครับ คนวันเสาร์เสือยิ้มยาก มาดูกันซิว่าชาวเสือยิ้มยากนะครับ ดวงจะเป็นแบบไหนอย่างไรครับ เริ่มต้นที่เรื่องงาน
ค่ะ เรื่องงานจะช่วงนี้นะคะ ผู้หลักผู้ใหญ่สนับสนุนงานดีนะคะ มีโอกาสที่จะประสบผลสำเร็จ
ครับ
ใครที่ทำธุรกิจส่วนตัวเนี่ย
ครับ
โปรเจกต์อะไรใหม่ๆทำช่วงนี้ถือว่าดีมากนะคะ ได้ลูกค้าได้เงินค่ะ
ครับ งานดีเยี่ยมครับ เรื่องของเงินครับแม
เรื่องของการเงินนะคะ
่
มีรายรับเข้ามาหลายทาง แต่ก็ให้ระมัดระวังรายจ่ายเหมือนกันนะคะวางแผนการใช้เงินให้ดีหน่อยจ้า
ครับ ความรักครับแม่
ในส่วนของเรื่องความรักนะคะ คนที่มีคู่แล้วนะคะ ก็อาจจะต้องไปเติมความหวาน ไปเติมความสวีทให้กันหน่อยนะคะ ส่วนคนที่มีคนโสด คนโสดนะคะ อาจจะพบคนถูกใจ แต่ว่าต้องดูกันดีๆ ว่าเราชอบเขาจริงหรือเปล่า อย่าให้ความหวังเขานะจ๊ะ
ครับ
ไปกันต่อเรื่องสุขภาพค่ะ เรื่องสุขภาพนะคะ ผู้หญิงนะคะ ให้ระมัดระวังเกี่ยวกับเรื่องมดลูกระบบภายในนะคะ ให้ดีจ้ะ ในส่วนของคนที่เป็นโรคภัยไข้เจ็บช่วงนี้อาจจะต้องพบหมอหน่อยนะคะ รีเช็คสุขภาพประจำปีนิดนึงค่ะ
ครับ พบแพทย์หน่อยฮะ หลายคนก็ร้อนๆนะ พบแพทย์ก็ดีฮะ
ค่ะ ไปกันต่อในส่วนของเรื่อง
โชคลาภ
โชคลาภนะคะ โชคลาภนะคะ มีโอกาสที่จะได้โชคได้ลาภนะคะ จากเด็กคนในครอบครัว บ้านเลขที่ อาจจะต้องลองเสี่ยงดวงดูนะคะในช่วงนี้จ้ะ
ครับ ครับคนวันเสาร์บ้านเลขที่อะไรก็พิมพ์คอมเมนต์บอกด้วยครับ
ค่ะเลข
สองเรื่องสุดท้าย
เสริมดวงนะคะ
ครับ
ในส่วนของเลข 4ค่ะเลข 2ค่ะเลข0นะคะแล้วก็เลข 3ค่ะ
อืมอืม อืม อืม
ทำบุญเสริมดวงวันเสาร์นะคะอยากให้ทำบุญเกี่ยวกับ
ครับ
สร้างโบสถ์
อืม
อิฐหินปูนทรายทำบุญได้ค่ะ
อืม ครับและนี่คือดวงของคนวันเสาร์นะครับ